สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีเพื่อนๆ สุผู้สุคนนะครับพี่น้องครับ อยู่ดีสำบายกันสุผู้สุคนพี่น้อง มื้อนี้พาพี่พาน้องมาเบิ่ง M6040 ลงหางบุกเบิกนะครับ ผาน 3 ทีมงานเถ้าแก่บาทนะครับ ไถเลิกหลายกะบืนบ่ไหวครับ มันจูท้องนะครับ เอา M6040 ครับ ผานบุกเบิกเบอร์ 26 นะครับ โอ้ ใบเปลี่ยนมาใหม่ตัวนี้ โอ้โห โอ้ เบอร์ 26 ครับพี่น้อง สุดยอดเลยครับนี่ บักเลิกเลย ไถเลิกหลายกะจูท้องนะครับ มันกะบืนบ่ไหวบาดนี่มัน เพราะว่าล้อทางขวามันต้องลงร่องนะครับ M6040 ตัวเก่านะครับพี่น้องครับ อยากส่องไกลจักหน่อยอยู่ครับพี่น้องครับ คันดึงภาพหลายกะมัวนะครับ โทรศัพท์ สี่สูบ Direct Injection เทอร์โบนะครับ M60 ตัวนี้มีเทอร์โบติดมากับรถนะครับพี่น้องครับ 2,434 ซีซีครับ ปริมาณกระบอกสูบ จำบังจำโคนครับ เอา โอ้ ย้อนแสงจักหน่อยพี่น้อง โอ้ เปลี่ยนหางมาใหม่ๆ ครับ เปลี่ยนผานใหม่ๆ ครับ ลงประเดิมงานแรกเลย ผานใหม่ 60 แรงม้าครับ ให้กำลังแรงบิดอยู่ที่ 200.5 นิวตันนะครับ เนื้อที่ 1 ไร่นะครับ สำหรับแปลงนี้ โอ้ บ่ธรรมดาครับ ไถได้เลิกทีเดียว ผานเบอร์ 26 ผานเปลี่ยนใหม่ๆ เลยครับ นี่มาประเดิม <laughs> มาประเดิม แปลงแรกเลยครับนี่ สำหรับผานใหม่นี่ M6040 ครับ ตัวเก่า แรงจัดคือกัน ไถได้เลิกพอสมควรครับ โอ้ บักเลิกเลยพี่น้องเอ้ย สุดยอดครับ ผานใหม่ ไถได้ลึก ไถลึกอย่างแกนโลก วาง 40 เซนบ่อยู่แล้วครับ เลิกเป็นเลิกพี่น้อง เลิกเป็นเลิกครับ แฮงแค่ 60 หนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ 200.5 นิวตันนะครับ สำหรับแรงบิด ผานเบอร์ 26 ใหม่ๆ ครับ เสียงเหลือเสียงเหลืองไปเลยนะครับ เสียงหลงไปเลยสำหรับรถ ไถได้ลึกมากครับ M6040 เข้าแจบาท โอ้ ฮากไม้ฮากแดง นี่ปกติเป็นต้นแดงอยู่นี่พี่น้องนี่ โอ้ เอาย้อนแสงจักหน่อยพี่น้องครับ บ่ว่ากันเนาะครับพี่น้องครับ ตามแฮงบิดแฮงรถเนาะพี่น้องเนาะ 60 แรงม้า ก็ถือว่าไถได้ลึกพอสมควรนะครับ กับผานบุกเบิกเบอร์ 26 นะครับพี่น้องครับ ไถได้ลึกพอสมควร บ่ธรรมดาครับ สำหรับ M6040 สะใจพอสมควรอยู่พี่น้อง ความลึก ตามแฮงรถเนาะครับ M60 2,434 ซีซีนะครับ ปริมาณกระบอกสูบ ให้กำลังแรงบิดมาที่ 200.5 นิวตันนะครับ สำหรับ M60 ผานเป็นของค่ายเฮงหลีนะครับ โอ้ โหดๆ เลยพี่น้องผาน ผมเบิ่งผมยังว่ามันใหญ่กว่ารถอยู่นะครับ สำหรับผานตัวนี้ แต่ว่าไถ M60 นี่ไถได้นะครับ ไถได้ลึกพร้อมพี่น้อง ลึกพอสมควรนะครับ วาง 40 เซนนี่น่าจะได้นะครับ สำหรับความลึก เพราะว่าผานเพิ่นเปลี่ยนใหม่ๆ เลยครับ นี่เอามาประเดิมเลยนะครับ สำหรับผานใหม่เบอร์ 26 นะครับ เถ้าแก่บาททางบ้านบาโคครับ ตำบลภูเงิน อำเภอเสลภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ดเฮา ก็เตรียมดินปลูกอ้อยนะครับ เป็นแปลง แปลงน้อยๆ นะครับ พี่น้อง บ่แปลงใหญ่นะครับ โละไฮ่นาปลูกอ้อยนะครับ ฝั่งตรงข้ามกันก็เนื้อที่ก็ 2 ไร่กว่าๆ ยังบ่ทันได้ลงคือกันนะครับ เสร็จนี่ เสร็จแปลงนี่น่าจะข้ามไปไถให้มันแล้วนะครับ อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องส่ำนี้ซะก่อนพี่น้อง อำลาพาจากกันส่ำนี้ซะก่อน กับ M6040 นะครับ สมบัติ ดั้มซิ่งเป็นผู้เว้าผู้จาสู่พี่สู่น้องฟังคือเก่านะครับ ขอให้พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญพี่น้อง โชคๆ หมานๆ เงินทองไหลมาเทมาสู่ผู้สู่คนนะครับ กิจการรุ่งเรืองมั่นคง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผม สวัสดีครับผม